สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แรงมากแอนชิลิโดนด่าและสาปแช่งถึงตระกูลเพราะภาพนี้เป็นเหตุ เตรียมออกเดินทางแล้ววันนี้ 22 พฤศจิกายน 64 สำหรับสาวงามลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัย 22 ปีแอนชิลิสกอตเคมิส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2021 ตัวแทนสาวไทยที่จะไปประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2021 ครั้งที่ 70 โดยจะถูกจัดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ที่เมืองไอลัดริมอ่าวอากาบา ทางใต้สุดของประเทศอิสราเอลล่าสุดแอนชิลีกลายเป็นประเด็นถูกคนบางกลุ่มโจมตีหลังเห็นภาพของเธอในชุดแดงสุดแซ่บแบกธงไทยโบกสะบัด โดยภาพข้างล่างเป็นแผ่นมี5สีคล้ายกับธงไทยแลนด์ สร้างความไม่พอใจอย่างมากรับไม่ได้กับภาพดังกล่าว จึงเข้ามาคอมเมนต์ด่าทอเธอสาปแช่งเธอไปถึงต้นตระกูล โดยเพจ Facebook พุทธที่แท้จริง ได้เผยภาพดังกล่าวพร้อมทั้งระบุว่าคนดีปกป้องสีแฮชแท็กหรือความเป็นไทยจะตรงข้ามกับความเป็นคนแฮชแท็กไม่รู้อะไรท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ